ทำไมเดี๋ยวนี้คนมันกินแล้วไม่ยอมทิ้งขยะกันว่า รถมาพอดี
อ้าวนนท์วันนี้กินอะไรทำไมกลับเร็วไม่ทำงานเหรอ
อ๋อไปมาแล้วครับป้าแต่วันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะก็เลยขอฟิตกลับมาก่อน
ป่วยเป็นอะไรนนท์
โอ้ผมรู้สึกปวดปวดท้องครับป้าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นตั้งแต่เช้าแล้ว
เหรอ อ่าแล้วจะกินอะไรวันเนี้ย
กะเพราหมูไข่ดาวแล้วกันป้า
ได้ได้ลูกเอาเผ็ดไหมเนี่ยกินเผ็ดไหม
ก็เผ็ดนิดนึงก็ได้ฮะ
จ้ะ รอเดี๋ยวนะ
เอาเดี๋ยวผมนั่งรอแล้วกัน
ข้าวได้แล้วจ้าข้าว
อ๋อครับ เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าบาท อ้าวนนท์หายดียัง
เป็นเป็นหายหายอะป้า วันนี้ผมเอาผัดพริกแกงหมูกล่องหนึ่งแล้วกัน
ได้แล้วจ้ะสามสิบบาท
สิบบาทนะฮะ สวัสดีป้า วันนี้เอาผัดพริกแกงปลาดุกใส่กล่องกลับบ้านเหมือนเดิม
ใส่กล่องเหมือนเดิมเลยนะ
ครับป้า
อ่าแล้วไปหาหมอหมอว่าไงบ้าง
ยังไม่ได้ไปหาเลยป้าก็ว่าจะ
เหรอ
ซื้อยามากินเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็กินยาตาม
อ๋อ อ่าได้แล้วจ้ะ
ใช่ครับ
สามสิบบาท
ไปก่อนนะป้า
จ้ะ
นี่ไงกว่าจะหาเจอโห เฮ้ย พี่เขาเป็นอะไรอ่ะ คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ผม ผมปวดท้องครับ
ตอนนี้คุณจะไปไหนคะ
กำลังจะไปที่ทำงานครับแต่ดูท่าแล้วสงสัยไม่ไหว คงต้องกลับไปเอายาที่บ้านก่อนครับ
งั้นเอางี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันพาคุณไปเอายาที่บ้านก่อนดีไหม
ดีครับ ขอบคุณ
ค่ะค่ะ เอ๊ะแล้วนี่บ้านคุณอยู่แถวไหนคะเนี่ย
อยู่อยู่แถวบางนาครับ อย่างนี้ได้ไหมครับ
อืม
คุณช่วยโทรคุยกับ พ่อผมถามทางเลยแล้วกัน
อ๋อ ได้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดี
คุณพ่อคุณนนท์ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเป็นไงมั่งตานนท์
คุณนนท์ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยค่ะ ยังนอนอยู่ในรถอยู่เลย
เหรอ อ๋อ งั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ค่ะ คุณพ่อลองไปดูคุณนนท์
เป็นไงมั่งลูก
ดูเหมือนอาการมันกำเริบอีกแล้วพ่อ
งั้นเดี๋ยวไปกินยาบนห้องละกัน
ได้ได้ครับพ่อ
ได้ไหมคะ
ได้ไหม ไหวไหม โอ้โห
นี่ค่ะกระเป๋าคุณนนท์
ขอบคุณมากนะครับคุณกิฟต์
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ตายแล้วนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย แต่แม่คงไม่ว่าหรอกมั้งเราช่วยเหลือคนนี่นะ กลับบ้านดีกว่า
เป็นไงบ้างคุณรัชชานนท์
โอ้ยดีครับคุณหมอ
เจ็บช่องท้องใช่ไหมครับ
เจ็บเจ็บมากเลยครับ โอ้ย
ตรงนี้เจ็บไหม
เจ็บฮะ
อืม ตรงนี้
โอ้ยเจ็บฮะ
หายใจลึกครับ อืม เดี๋ยวหมอส่งไปเอ็กซเรย์ดีกว่านะ
ครับได้ครับคุณหมอ
อาการไม่ค่อยดีเลย
สวัสดีครับคุณหมอ
โอ้สวัสดีครับเชิญนั่ง
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เป็นคุณพ่อของคุณราชนนท์ใช่ไหมครับ
ครับผม
เราตรวจพบ มะเร็งที่ลำไส้ใหญ่นะครับ
เป็นมะเร็งเลยเหรอครับ
แล้วก็ผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว คงจะต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสักสองสามวัน
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะส่งขึ้นไปพักที่วอร์ดชั้นบนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
และตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ภาชีวะจากเยื่อพืชธรรมชาติแล้วนะครับพี่หมอใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปิ๊กครับ
ครับทำไมต้องเรียกภาชีวะพี่หมอ
ครับ ก็ภาชีวะคือภาชนะเพื่อชีวิตที่ยืนยาวนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าภาชนะที่เราใช้อยู่ทั่วไปเนี่ย มันทอนชีวิตเรา นะครับ ปกติเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเราพอรู้อยู่แล้วว่ามนุษย์เซลล์มนุษย์เกิดมาเนี่ยเราอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี ถ้าเราเซลล์เราไม่เจออะไรที่มันเป็นพิษเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอายุเฉลี่ยมนุษย์น้อยลง เหลือแค่เจ็ดสิบสองปีเองตอนนี้นะครับครับ
โอ้ลดลงไปเยอะนะฮะ
เฉลี่ยอายุมนุษย์เจ็ดสิบสองปีเนื่องจากว่าเราสัมผัสกับสิ่งที่เป็นเป็นพิษอยู่เรื่อยๆทั้งอาหารซึ่งปัจจุบันมีคนพูดเยอะละเรื่องอาหารว่าทำยังไงถึงจะทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ไม่มีสารที่มันเป็นพิษแต่เรื่องภาชนะเนี่ยยังมีคนเข้ามาพูดถึงน้อยมาก
ครับ อืม
จนเพิ่งต้นปีนี้เองที่ ดับเบิลยู เอช โอ เริ่มมาพูดแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยภาชนะที่ใส่อาหารนะเริ่มเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดพิษหรือเกิดสารก่อมะเร็งในร่างกายมาก
โอ้
เพราะนั้นเราต้องระวังมันเราจะสร้างภาชีวะขึ้นมาเพื่อทุกคนเข้าใจว่ามันคือภาชนะที่แตกต่างจากภาชนะเดิมนะเป็นภาชนะเพื่อชีวิตที่ยืนยาวขึ้น
เดิมทีแล้วเราจะเห็นในรูปแบบพวกกล่องโฟม
ครับ ครับ
ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
อันตรายที่มันเกิดขึ้นที่คุณหมอพอวิจัยแล้วมันมันมันส่งผลต่อมนุษย์เราอย่างไรบ้างฮะ
ครับคือคือกล่องที่มาจาก petroleum base ไม่ว่าโฟมหรือพลาสติกเนี่ยมันไม่เหมาะที่จะใช้กับของที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง และไม่เหมาะเลยที่จะใช้กับอาหาร
อืม
นะครับเพราะว่ามันมีสารที่เป็นสาร petroleum base มันอยู่ข้างใน อย่างกล่องโฟมเนี่ยก็จะมีสารที่เรียกว่าสไตรีน
ครับ
อย่างพลาสติกก็จะมีสารที่เรียกว่าไดออกซินหรือ วี ซี เอ็ม Vinyl Chloride Monomer กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มสารที่เมื่อเรารับเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยมันกระตุ้นร่างกายให้เกิดให้ก่อให้เกิดมะเร็ง
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณหมอเห็นว่ามันคือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนที่ใช้ภาชนะที่ทำจากกล่องโฟมก็เลยมาเป็นตัวนี้นะฮะคุณหมอ
นะครับ ใช่ครับ ครับคือจริงๆเราต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะความไม่รู้คือโฟมไม่ได้ผิดอะไรนะครับโฟมหรือว่าสีเขาไม่ได้ผิดอะไรแต่อาจจะเป็นความไม่รู้ในการใช้ว่าเรามาใช้กับอาหาร
<laughs> ครับ อืม อืม
เราแล้วพอดีมันสะดวกสบายมันก็เลยเกิดกระบวนการว่าใช้อันนี้ไปเรื่อยๆแต่พอเราเห็นว่าจริงๆแล้วเขาน่าจะมีประโยชน์ในมุมอื่นด้วยนะครับเขาอาจจะมีประโยชน์ในเชิงห่อหุ้มในเชิงการป้องกันกระแทกอันนั้นคือประโยชน์ที่เขามีแต่ในส่วนของอาหารเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ไปสัมผัสกับตรงนี้เยอะ
อืม อืม
นะครับเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้แบบนี้ดีกว่านะแต่แบบนี้กว่าจะมีก็ใช้เวลานะครับ
อืม กี่ปีครับคุณหมอ
ใช้เวลา ใช้ตอนเรา research ใช้เวลาตั้งห้าปีนะครับ
ห้าปี
เพื่อจะ research ว่าเอ้ยมันใช้อะไรถึงจะเหมาะ
อืม
มันก็มีทั้งเอ้ยลองแป้งดีไหมลองเยื่ออื่นดีไหมผักตบชวาดีไหมมายาลาบยักษ์ดีไหมหรือชานอ้อยดีมันก็เป็นกลไกที่เราพัฒนาว่าเอ๊ะของแบบไหนที่น่าจะดีที่สุดทั้งในเชิงคุณภาพ
ครับ
ราคาและก็มาตรฐานที่เราใช้
อืม
ครับ
แต่ละอย่างที่คุณหมอบอกอาจจะเป็นชานอ้อยเป็นมายาลาบอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างยังไงและท้ายสุดทำไมคุณหมอถึงเลือกชานอ้อยฮะ
คือชานอ้อยเนี่ยข้อเด่นของชานอ้อยที่สุดของบ้านเราคือบ้านเราอะผู้ผลิตเราเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลอันดับสองของโลก
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นชานอ้อยบ้านเราจะมีเยอะมากเลยนะครับที่สำคัญคือตัวเยื่ออ้อยเองเนี่ยคุณภาพเมื่อเราเอามาทำแล้วเนี่ยคุณสมบัติการแข็งตัวของเขาคุณสมบัติในการทนน้ำทนน้ำมันและคุณสมบัติในมุมของและคุณสมบัติในมุมของการเข้าไมโครเวฟเนี่ยพวกนี้เขาก็จะดีขึ้น
อืม อืม
นะครับเขาจะดีกว่าตัวอื่นนะครับแต่ที่ดีมากๆเลยของชานอ้อยคือมีคนทำเรื่องโลจิสติกให้เรา
ครับ เอาละฮะ
เพราะว่าโรงงานน้ำตาลทำให้หมดละ
<laughs>
<laughs> คือน้ำตาลโรงงานน้ำตาลเขาจะรวบรวมอ้อยหมดเลย มาไว้ที่โรงงานน้ำตาล
ครับ อืม
พอเขาหีบน้ำตาลออกเราก็เอาชานอ้อยที่เหลือมาใช้ได้เลย
นอกจากใช้แล้วไม่เป็นอันตรายกับที่คนใช้แล้วนะฮะ
ครับ
มันยังย่อยสลายเองได้ด้วย
อันนี้คือเรื่องสำคัญมากเลยคือ concept ของการทำภาชีวะของเราเนี่ย
ครับ
เราไม่ใช่เพื่อชีวิตของเราที่ยืนยาวเท่านั้นนะครับที่เมื่อกี้บอกว่าภาชีวะเราคือภาชนะเพื่อชีวิตที่ยืนยาวมันไม่ใช่เฉพาะชีวิตเราเท่านั้นชีวิตโลกด้วยชีวิตของโลกก็จะยืนยาวขึ้นด้วยเพราะปกติเนี่ยถ้าเราใช้ภาชนะที่มาจาก
อืม ครับ
petroleum base ที่เราคุยกันอย่างโฟมเนี่ย สองพัน ปี ถึงย่อยสลายพลาสติกสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
ปีถึงจะย่อยสลายพวกเนี้ยถ้าจะให้มันหายไปก็คือต้องเผาเผาก็เกิดก๊าซพิษ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ไปทำให้บรรยากาศของโลกนี่เกิดโลกร้อน
อืม ครับ
มุมที่เรายืนอยู่ก็คือว่าเอ๊ะเราทำตรงนี้ดีต่อสิ่งแวดล้อมได้ยังไงบ้างชานอ้อยก็เหมือนกับใบไม้ครับพอทิ้งลงไปที่ดินเนี่ยสี่สิบห้าวันมันก็ย่อยละ
สี่สิบห้าเหรอฮะ
สี่สิบห้าวัน
โอ้
สี่สิบห้าวันย่อยย่อยแล้วกลายเป็นปุ๋ยด้วยเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วยไม่ได้ย่อยเฉยๆนะครับคือเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้ด้วย
ครับ อือฮึ
อันนี้คือมุมที่เรามองว่าเอ๊ะทั้งสุขภาพและทั้งสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราไปด้วยกันได้ตลอดเลย
ครับเสียงตอบรับเป็นไงบ้างฮะ
ก็บอกว่าในต้องบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยครับเราขายอยู่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะแทบขายน้อยมากในประเทศไทยเนื่องจากว่าคนไทยเนื่องจากราคาก็ต้องบอกว่าราคาก็มีผลนิดหน่อย
เพราะมันแพงอ่ะพวกโฟม
มันแพงก็ใช่ครับคือมันใกล้เคียงกับพลาสติกนะครับแต่แต่ว่าเราจริงๆเราไม่ได้ไป
อืม
benchmark กับกับตรงนี้
ครับ
เราเข้าไปในต่างประเทศเนี่ยจริงๆเราถูกกว่าราคาโฟมด้วยซ้ำไปเพราะที่ต่างประเทศในผู้ผลิตโฟมต้องจ่ายค่ากำจัดโฟมด้วย
อืม อ๋อมันก็เลยทำให้ต้นทุนสูงขึ้น
ผลิตหนึ่ง ต้นทุนขึ้นผลิตหนึ่งบาทค่ากำจัดหกบาทนะ
โอ้โห
นะครับเพราะนั้นพอเราไปต่างประเทศคนก็รับรู้อยู่ละรับรู้ในมุมของสุขภาพด้วยรับรู้ในมุมของสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม ครับ
การไปเนี่ยเขาก็ยอมรับได้ง่าย กับสิ่งที่ benefit ที่เขาได้กับชีวิต benefit ที่เขาได้กับสิ่งแวดล้อมเนี่ย
แล้วก็พอเทียบกับราคามันถูกกว่ามันก็เลยทำให้เป็นตัวเลือกได้ง่าย
มันถูกกว่าด้วย เป็นง่ายใช่ครับแต่ว่าพอเราทำสักพักเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าจริงๆในประเทศเราก็อยากทำ
ครับ
แต่ในประเทศพอเราจะทำเนี่ยเราจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องขับเคลื่อนโดยการให้ความรู้
อืม
เพราะหลายส่วนที่เราเข้าไปสัมผัสเนี่ยยังไม่มีความรู้ว่าเอ๊ะไอ้ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงเหรอและไอ้ที่ของใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยมันดีกว่ายังไงครับเราก็เลยต้องค่อยๆให้ความรู้ตอนนี้ในประเทศดีขึ้นเยอะมากเลยครับ
อืม
อัตราการเติบโตของเราในประเทศก็ดีขึ้นเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าเราเรามองว่าคนไทยเริ่มใส่ใจสุขภาพเยอะขึ้นเริ่มใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นและเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยนะครับสำหรับการขับเคลื่อนของประเทศแบบนี้
อืม พี่หมอครับภาชีวะที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย มันมีกระบวนการกว่าจะออกมาเป็นรูปแบบอย่างนี้ยังไงบ้างฮะ
ครับก็เนื่องจากเราทำที่เราทำอยู่เนี่ยมันมาจากจากชานอ้อยนะครับ
อืม
เราก็ต้องไปเอา น้ำตาลเอาอ้อยที่เขารีดน้ำตาลออกไปแล้วเหลือแต่ชานอ้อยนะครับเอาชานอ้อยพวกนี้มาตีก่อน
ครับ
ก่อนเราเอาเข้ามาเราต้องตรวจสอบก่อน
ครับ
ว่าชานอ้อยเนี่ยมียาฆ่าแมลงตกค้างไหมอ่า
อืม
มีสารพิษหรือมีสิ่งต่างๆตกค้างไหมพวกนี้เราต้องตรวจหมด
ครับ
คือแล้วก็ถ้ามีเนี่ยเราเรารับไม่ได้
อืม
นะครับเราต้องพยายามเราต้องหาฆ่าเชื้อล้างทำให้ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนแล้วเข้ามาตีพอตอนตีปั่นเนี่ยเราไม่จะมีระบบกรองคือเอาของที่ไม่ดีฝุ่นเมล็ดอะไรพวกนี้ออกไปให้หมดหลังจากนั้นก็ผ่านกระบวนการนะครับ mix แล้วก็มาตามท่อ เข้าไปผสม ผสมเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะเข้าไปในโมที่ขึ้นรูปเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับโมเนี่ยความร้อนความร้อนสองร้อยห้าสิบองศา
อืม
เพราะนั้นไอโมเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อทุกอย่างเลยประมาณสองร้อยห้าสิบองศาแล้วหลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการที่เรามาตัดแต่งเลยนะครับสุดท้ายก่อนเข้าถุงจริงๆเราก็ผ่าน ยู วี อีกรอบนึง
โอ้โห
เพื่อให้มั่นใจจริงๆว่าเราฆ่าเชื้อหมดเพราะนั้นหยิบไปเนี่ยใช้ได้เลยไม่ต้องห่วงว่าจะมีอันตรายมีเชื้อมีอะไรเพราะว่านอกจากเราส่งในประเทศเราส่งต่างประเทศ
อืม
มีลูกค้าใหญ่ๆระดับโลกอย่างอย่าง Walmart หรือลูกค้าอย่าง Universal Studio ที่ใช้ของเราอย่างเงี้ยครับโรงพยาบาลหลายที่ที่ใช้เพราะนั้นก็จะมั่นใจได้ว่าปลอดภัยไม่มีปัญหาในการติดเชื้อแล้วก็ใช้ได้ดีครับ
ครับ ครับเอาละครับก็เป็นทางเลือกนะครับอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งถือว่าน่าจะเป็นทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าเก่าเยอะด้วยนะครับแล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมอใหญ่มากนะขอบคุณครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณครับพี่ครับ